สวัสดีครับก็อันนี้ก็คือผมจะแนะนำนะในตำรับตำราครับเนี่ยเนี่ยตำรับตำราของผมนะครับนะ ของที่โค้ชอ๊อดใช้อยู่ครับเป็นมีเล่มเดียวในโลกครับนะอันนี้คือผมจะเก็บไว้นะครับก็เนี่ยผมอ่านจบหมดแล้วครับผมถึงได้เรียนรู้ศาสตร์ฟุตบอลทั้งหมดครับนี่จากที่ครูบาอาจารย์ครับท่านเขียนขึ้นมาแล้วก็เขาเห็นว่าผมเนี่ย เหมาะกับผมท่านเรียกผมไปหาที่บ้านบอกอ๊อดมาหาที่บ้านหน่อยนะนั่งคุยไปคุยมาแกก็ยกตำรากระเป๋ามาให้ผม เนี่ยสมบัติเนี่ย ดูแล้วเองเนี่ย จะเป็นคนที่จะต่อไปจะทำให้วงการบอลจะเติบโตข้างหน้า ท่านก็เลยเอาตำราเล่มนี้มาให้ผมนะครับนะผมก็เก็บไว้หลายปีแล้วครับนะพอศึกษาเรียนอ่านจบ จบเนี่ยนะ จบ มีความรู้นะครับนะก็นี่นี่ก็มีเนี่ยอ่านี่ก็คือตำราเกี่ยวกับพวก สอนบอลอะคาเดมี่สร้างทีมสร้างระบบการทำทีมฟุตบอลขึ้นมาครับเนี่ยก็หลายๆอย่างทั้งหมดนี้นี่คือแค่แค่บางส่วนครับส่วน ทั้งหมดก็อยู่ในห้องในห้องผมครับที่ผมเก็บไว้ อ่าผมจะอ่านทุก ทุกซอกทุกมุมทุกอันหมดครับนะเพราะว่าแล้วผมก็มาปรับเป็นประยุกต์ การทำทีมของผมผมจะทำฟุตบอลโดยแบรนด์ของผมเป็นแนวทางของผม การทำฟุตบอลแต่ละที่เนี่ยอ่ามันก็คล้ายๆกันหมดแต่ว่าผมพยายามจะยก ไปตามแบรนด์ของผม โค้ชอ๊อดภูฐาน อ่าโค้ชอ๊อดเนี่ยเขาก็เลยผมก็เลยจะทำเป็นตัวอย่างของผมนะก็แนะนำหนังสือหลายอย่างครับก็นี่หลายๆเล่มครับที่มีอยู่นี่ครับนี่แค่เป็นต้นมีไม่นะครับ ที่ในห้อง ห้องห้องทำงานผมเนี่ยจะมีเยอะกว่านี้อีกครับนะ มีแต่ตำรับตำราเรื่องฟุตบอลอย่างเดียวนะครับนะ ก็ขอบคุณนะครับนี่ครับคือที่ มีความรู้เก็บไว้ แล้วก็จะไปถ่ายทอดโดยที่ไปให้กับ โรงเรียนต่างจังหวัดครู ที่ต่างจังหวัดผมก็จะเอาความรู้เนี้ยไปแชร์ให้กับครูโดยไม่คิดเงินคิดทองในบาทครับนะผมอุดมการณ์ผมทำอะไรแต่ผมก็จะไม่เน้นเรื่อง เรื่องที่จะต้องเสียค่าตัวที่ไม่ใช่ครับผมก็จะเอาความรู้ที่ผมมีอยู่ในประสบการณ์ที่มีมากขนาดนี้ ผมก็จะเอาไปให้กับโรงเรียนต่างจังหวัดและก็จะไปเปิดอบรมให้กับ ไปถ่ายทอดให้กับครูที่โรงเรียน ต่างจังหวัดที่กันดารนะครับเพราะบางผมไปเจอแล้วเขามีความตั้งใจเขาต้องการอยากได้ตรงนี้จริงนะครับผมก็เลยเอาตรงนี้ให้เขาไป เป็นบางทีทำเป็นชีตก็ให้เขาไปนะครับนะ นี่ครับคือโค้ชอ๊อดอุดมการณ์ของผมครับ ทุกย่างก้าวคือตำนานฟุตบอล โค้ชอ๊อดเกิดมามีความสุขกับการเป็นผู้ให้โอกาสคนอื่นๆโค้ชอ๊อด รักในคุณธรรมและความถูกต้องนี่อุดมการณ์ที่ผมยึดมั่นถือมั่นตรงนี้นะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ